กฎไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ ยี่สิบ นะครับ ความจริงแล้ว has นั้นนะครับมาจาก have เติม s นั่นเอง แต่ภาษาอังกฤษจะไม่ใช้ have เติม s นะครับนะ จึงลดรูปมาให้เหลือเป็น has เช่นประโยคว่า she has beautiful eyes หล่อนมีนัยน์ตาที่สวยงาม เขาไม่ใช้นะครับนะประโยคนี้ have เติม s เนี่ย ในเมื่อประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม นะครับ คือ he she it แล้วก็เป็น present simple นะครับนะ ลดรูปมาเหลือเป็น she has beautiful eyes นะครับ หล่อนมีนัยน์ตาที่สวยงาม
เรื่องกันเลยนะครับนะ ได้ยินเสียงภาพชัดเจน Fly with English ป สอง หน้า ยี่สิบ เป็น Unit สาม นะครับ หน่วยการเรียนที่ สาม Unit แปลว่าหน่วย ในที่นี้ก็คือหน่วยการเรียนนะครับ ชื่อหัวเรื่องว่า I can speak English I ฉัน can สามารถ speak พูด English ภาษาอังกฤษ สไตล์การสอนของกระผมนะครับ ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับ ก็คือจะแปลให้ทุกคำศัพท์ จับมาเขียนให้ทุกประโยค แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ I นะครับทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ I เขาเรียกว่าคำ pronoun นะครับคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็น subject can เป็น modal verb นะครับ เป็นกริยาช่วยชนิดหนึ่ง และ modal verb นั้นจะต้องตามมาด้วยกริยาช่องหนึ่งก็คือ speak เป็นกริยาช่องหนึ่ง แล้วไม่ว่าประธานจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะครับ speak ตัวนี้ห้ามเติม s ห้ามเติม ing ห้ามเติม ed ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ นี่คือกฎไวยากรณ์ English ในที่นี้ก็ภาษาอังกฤษ ฉันสามารถพูดภาษาอังกฤษ Reading ทักษะการอ่านครับคำสั่งบอกว่า read จงอ่าน the sentences ประโยคหลาย ๆ ประโยค look at pictures ให้ดูนะครับ look เฉย ๆ แปลว่าดู แต่ถ้า look at แปลว่าจ้องดู ให้จ้องดู the pictures ภาพหลาย ๆ ภาพ and และ write ให้เขียน the letters ในที่นี้ก็คือตัวอักษรนะครับ ไม่ใช่แปลว่าจดหมาย ตัวอักษรนี้นะครับคือ A B C D E F G H ลงไปในในฉากการคุยสนทนา เช่น ฉากนี้นะครับ หนังสือเขาก็เติมมาให้แล้วก็คือเติมตัว H ตัวนี้นะครับ มีภาพนะครับก็คือการ เด็กคนหนึ่งว่ายน้ำอยู่นะครับ ภาพก็ ว่ายน้ำแล้วก็เขียนตัวหนังสือไว้ว่า swim ซึ่งแปลว่าว่ายน้ำส่วนภาพนี้นะครับเป็นการคุยกันก็เลยเขียนภาษาอังกฤษว่า speak speak ซึ่งแปลว่าพูดคุยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูมาแปลข้างล่างเลยนะครับนะ A B C D E F G H เนี่ย มาแปลข้างล่างเลย นั่นก็คือนะครับ Look at our new robot ดู หุ่นยนต์ตัวใหม่ของพวกเรา Robot แปลว่าหุ่นยนต์ new ตัวใหม่ our ของพวกเรา Look at ให้จ้องดู แล้วในหนังสือเขาเฉลยมาให้นะครับว่าข้อ H คุณครูไม่เลื่อนขึ้นไปแล้วนะครับ นี่มองเห็นอยู่ข้อ H นะครับว่า it can sit ก็นำประโยคว่า it can sit มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งแปลว่าหุ่นยนต์นั้นสามารถนั่งได้นี่นะครับนะหุ่นยนต์ตัวสีเหลืองนี่นะครับ สามารถนั่งได้ ดังนั้นนี่คือมิสเตอร์ลีนะครับ คือคุณครูสอน นักเรียนนะครับ พูดประโยคนี้ว่า look at your new robot it can sit ดูหุ่นยนต์ตัวใหม่ของพวกเรามันสามารถนั่งได้ ตัดมาฉากที่สองนะครับมิสเตอร์ลีคุณครูก็พูดต่อนะครับ อันนี้ในหนังสือไม่มีนะครับนะ ว่างโล่งๆเลยคุณครูนำมาเฉลยให้เลยนะครับว่า it can pick up things it มันมันในที่นี้ก็คือหุ่นยนต์นะครับ can แปลว่าสามารถ pick up ในที่นี้ไม่ใช่ชื่อรถกระบะนะครับ pick up ในที่นี้เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าหยิบ หยิบบอใบไม้นะครับ โทษทีเนี่ยคุณครูเขียนเป็นงองูไปซะแล้ว หยิบบอใบไม้นะครับ เอาหายหมดเลยทีนี้ มันสามารถหยิบนะครับแต่มันไม่ใช่มันสามารถหญิง มันสามารถหยิบนะครับ thing thing things นะครับแปลว่าสิ่งต่างๆ มันสามารถหยิบสิ่งต่างๆได้นะครับ ก็ดูตามภาพนะครับ ตามภาพนั้นมันหยิบปากกานะครับนะ It can pick up things นะครับ มันสามารถหยิบสิ่งต่างๆได้ ตัดไปฉากที่สามต่อครับ ฉากที่สามนะครับ if it can't อ่าโทษทีครับ it can't write เอาข้อ F มาตอบนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเอาข้อ A มาตอบนะ ข้อ A ตรงนี้ครับ นี่ข้อ A เนี่ยนะครับ it can pick up things พอมาฉากที่สามนะครับ เอาข้อความข้อ F นะครับ ซึ่งข้อความข้อ F เขียนว่า it can't write it can't write it แปลว่ามัน can't แปลว่าไม่สามารถ write แปลว่าเขียน มันไม่สามารถเขียนนะครับ นี่มันหยิบปากกามาแล้วนะครับ แต่กระดาษสีขาวๆเนี่ยมันเขียนอะไรไม่เป็นเลยนะครับนะ ก็เลยพูดประโยคว่า it can't write มันไม่สามารถเขียน ตัดมาฉากที่สี่ครับ คราวนี้มันพูดขึ้นมาเลยนะครับนะ ว่า hello นะ hello ก็คือหุ่นยนต์นะครับ พูดขึ้นมาว่า hello ดังนั้นเมื่อหุ่นยนต์พูดได้นะครับ คุณครูก็เลยเอาตัวหนังสือที่เขียนว่านะครับ it can speak English นะครับแปลว่ามันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ it มันนะครับ มันในที่นี้คือ the robot can แปลว่าสามารถนะครับ speak พูด English ภาษาอังกฤษ มันสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะมันพูดคำว่า hello มานะครับนะ แต่ถ้ามันพูดว่าสวัสดี ถือว่ามัน it can speak Thai นะครับ มันสามารถพูดไทย แต่ถ้ามันพูดว่าสบายดี สบายดีบ่ it can speak Lao <laughs> เป็นต้นนะครับนะ โอเค เป็นอย่างไรบ้างครับ ท่านผู้ปกครองที่เปิดมาเจอสไตล์การสอนของครูนันนะครับ ของกระผมนะครับ อภินันท์ดำสีใหม่ ตามป้ายชื่อที่แนบไว้ข้างล่าง ท่านสามารถแนะนำบุตรหลานของท่านเข้าไปดูได้นะครับนะในช่องสีแดงนะครับผมจะไปตัดต่อลงในช่องสีแดงอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้สอนมาถึงหน้าที่ ยี่สิบ แล้ว หนังสือเล่มนี้มี เก้าสิบ หน้านะครับ ไปชมกันตอนหน้า ยี่สิบเอ็ด ครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ